โอเคฮะ วันนี้วันแดกเกมมิ่ง อี พี สอง มาอีกแล้วนะ ยังไม่หายเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคฮะกับสวัสดีฮะวันนี้เราอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน mod ของโปเกมอนนะ เพราะว่าช่วงนี้นี่คือ มอดโปเกมอนเนี่ยอยู่ๆมันก็ดังขึ้นมาเฉยเลยเนาะเพราะว่ามันได้กระแสมาจากตัวของไอ้ mod ผีมันนั้นด้วยไอ้ mod ผีที่มันเป็นนั่นน่ะที่มัน week แรกเป็นของอ่าอะไรวะเจมส์ the Killer ใช่ไหมที่เราเล่นไปแบบนานๆโคตรๆเลยแบบตายเอาตายเอาอะไรอย่างงี้นั่นแหละ แล้วแบบตอนช่วงท้ายมันจะมีเป็น week พิเศษที่มันเป็น week ของไอ้ตัวของเรดใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่าตัวละครมันมันชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันที่มันเป็นไม่มีแขนไม่มีขาแล้วมันลอยอยู่อ่ะแล้วจากนั้นเลยฮะ mod ของโปเกมอนมันก็บูมขึ้นมาเฉยเลยเออไอตัวของตำรานั้นเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างที่จะดังอยู่นะแล้วพอมีคนเริ่มปุ๊บวันนี้คนตามก็ตามกันเต็มเลยฮะแล้ว mod นี้ก็เป็นอีก mod หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช่ mod หลอนหรอกเพราะว่าดูจากไอภาพนี่เนี่ยมันไม่ใช่ mod หลอนเนาะมันเป็น mod แนวปกติเลยฮะที่เป็นเป็นเกี่ยวกับโปเกมอนเฉยๆเพราะงั้นเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่า mod นี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงอู้น่าเปิดเกมเจ๋งว่ะเกมโปเกมอนเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากเล่นมากเลยนะคือผมแบบมีความรู้สึกว่าอยากเล่นมากเลยอ่ะมันเป็นเกมนะที่เราแบบผจญภัยไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็แบบไม่มีจุดมุ่งหมายไปไอ้ตายตัวที่เราเราต้องทำคือมันมีหรอกแต่ว่าเราไม่ต้องทำตั้งแต่แรกก็ได้ไงเราแค่แบบผจญภัยไปเรื่อยก่อนแล้วแบบจะผจญภัยจนนานขนาดไหนก็ได้อะแล้วก็แบบค่อยไปอะไรประมาณนี้เป็นเกมนึงที่น่าเล่นมากเลยเออมาโปเกมอน Red Version อ่าภาค Red เนาะไปโย่ That's it โอ้แปดบิตเลยฮะอันนี้ไป new game เลยไม่ต้องพูดอะไรมากฮะเฮ้ยไปโอ้โหอย่างเท่เลยนี้อ้าวอ้าวมึง <laughs> มึงไปโยนไปสิหัวเขาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยวัฒนธรรมของบอยเฟรงเหรออ้าวฉากบักว่ะฉากบักลาก่อยมาเฮ้ยบอยเฟรนมีมันมีโปเกมอนเหรอมันจะเอาโอ้มันจะเอาอะไรไปสู้วะมึงดูข้างนั้นดิมีปิกาจูแล้วก็มีกิ้งกือมังกรไฟโอ้เมื่อกี้มีรถปิกาจูด้วยเชี่ยแล้วเอาก็ออกไอ้ที่เกือบตายคืออะไรวะเนี่ยอุ้ยมันเป็นเรื่องสไตล์ของโปเกมอนด้วยวะแล้วไม่ได้เพิ่มด้วยนะอะไรอ่ะอ้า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 อะไรวะเนี่ย boyfriend boyfriend บ็อกเอต retire ฮะกูโดนอะไรวะกูโดนไอ้ปิกาจูช็อตช็อตไข่เหรอไอ้เหี้ยไข่สุกเลย boyfriend เลเวลสิบเก้าเลือดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด <laughs> กระจอกจังวะอ๋อไอ้นั่นคือห้ามกดโอเคก็นึกว่าแค่กดชิบหาย แล้วคือเลือดมันได้เพิ่มได้ไงมันลดแล้วมันลดเลยไงเหี้ยยังยากเลยนี่ดูทรง แสดงว่าเราเราเราต้องห้ามพลาดเลยเว้ย แล้วคนสร้างแม่งก็บอกเลยนะว่ามันนี่มันค่อนข้างยากอยู่นะอะไรมาเนี่ยคือแบบเกริ่นให้เลยอะ ก็ยากจริงนะ ยากตัวที่เลือกไปได้เพิ่มนี่แหละอ๋อ อุ้ย กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยจะตายแล้วจะ ไม่ มึงบ้ามากเลยสร้างเกมที่แบบมันต้องมีเลือดเพิ่มแต่อันนี้คือเลือดไม่เพิ่มเลย คือถ้ามันไม่มีโน้ตพิเศษอะผมกดได้อยู่แล้วเว้ยอันนี้เราต้องมาคอยระวังไอ้โน้ตพิเศษด้วยไง โอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่มีมันไม่มี item heal เหรอวะมึงก็ใส่ item heal ไปเลยดิ จะได้แถได้ว่าทำไมมันถึงฮิวเลือดได้ก็รู้อยู่ว่าเกมโปเกมอนมันฮิวเลือดไม่ได้แต่มันก็มีพวกไอ้ค่า heal หรือ item heal อยู่นี่ โอ้ย ทำเอาซะคนที่แบบไม่รู้เลยมันคือแบบไม่น่าเล่นเลยอะ item heal ไม่ได้หรอวะอะไรประมาณนี้ มันฮิวได้อยู่โอ้โหเอ้ย โอ้โหพอมันพอมันเปลี่ยนเป็นแปดบิตแล้วดูยากชิบหายเลย มา ผมเป็นแบบเวอร์ชันที่มันง่ายขึ้นแล้วฮะแต่ว่าที่ง่ายขึ้นเนี่ยก็คือมันจะไม่มีโน้ตอะไรเฉยๆนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดไอ้เชี่ย คือเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะไม่มีโน้ตแปลกๆนะเว้ยแต่ว่าโน้ตโน้ตโน้ตมันจะเยอะขึ้นเออ ต้องลองดูครับว่ามันจะผ่านหรือเปล่า แล้วกูให้ไปสามแหละไอ้เหี้ย คือโน้ตมันเยอะขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะ โอ้ย ไม่มีก็เฮียอะไรแต่มันยังมีอยู่ด้วยว่ะ อืม ถือว่ามาไกลถือว่ามาไกล ผมแค่ต้องไม่พลาดด้วยผมแค่ต้องไม่พลาดเฉย แต่ว่ากูไม่น่าร้อยไหลเฮียอย่างงี้ อาจะตายอยู่แล้ว ใจเย็นเลสเพื่อนเลส เฮ้ยมันมันมาได้ไงวะเนี่ยไอ้ห่า โอ้โห <laughs> เลือดเหลือแค่ปลายปลายเลือดปลายหลอด อ้าว โอ้ จบแล้ว วะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ยโอเคฮะจบไปแล้ว มีมันมีแค่เพลงเดียวนะเออไม่รู้ว่าเป็นตัว demo หรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวยังไงนะแต่ว่าจบไปแล้วฮะตอนนี้ มีเพลงโบนัสไหม ไม่รู้ฮะแต่เขาไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีหรือเปล่านี่เลยแบบที่ผมบอกไปเลยฮะไปที่ song เดี๋ยวนะฉากมันค้างผมบอกเนี่ยโอเคไม่ค้างละ ไปที่ song นี่ อ่า offset เฮ้ยมันจะไม่มีว่ะ test tutorial offset ไม่น่ามีแน่อะไรอย่างงี้ อืม ไม่มีเพลงโบนัสนะฮะก็โอเคก็โอเคถือว่าจบไปแล้วกันวันนี้ไมมอสซ่าแล้วกันเนาะเพราะว่า mod ลุย mod ยาวไปแล้วฮะก็โอเคครับสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ Friday Night Funkin' วี เอส Red Version วี เอส Red นะ พูดสองครั้งทำไมวะเนี่ย วี เอส Red Red Version วี เอส Red ก็ถือว่าเป็นอีก mod หนึ่งที่ อาจจะไม่ใช่ mod หลอนตามสไตล์ของช่วงนี้เนาะที่เขาออกมานะแต่ว่าเป็นอีก mod หนึ่งที่ถือว่าทำมาดูดีเลยนะเป็นแนวสไตล์แบบ battle ของโปเกมอนเนาะแล้วว่าเราเนี่ยไอ้เชี่ยไม่มีตัวอะไรไปสู้เลยก็ใช้ไม้เปล่าๆนี่แหละฮะคือคือมีแค่เราที่โจมตีไม่ได้แต่เขาโจมตีเราได้ไงโคตร <laughs> The fuck เลยว่ะก็วันนี้วันนึงที่ถือว่าดูดีนะถ้ามันมีเพลงมากกว่านี้แล้วก็มีเนื้อเรื่องนิดหน่อยดีเลยฮะดูดีเลยเพราะว่าสไตล์ภาพแล้วก็สไตล์แบบการแบบไอ้นี่ในฉากที่มันเป็นแนวแปดบิตอ่ะมันก็ดูดีอยู่นะถึงบางทีมันดูยากไปก็เถอะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นดูก็เล่นใต้คลิปนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ